สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทางช่อง YouTube ช่างกรุงเทพแท้ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะ หรือว่า ตัวท็อป สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีขาวแดงนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ สีแดงด้านนะครับ ก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะฮะคอมเมนต์เข้ามานะครับว่า อยากให้ผมรีวิวตัวสีขาวแดงให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยมาจัดให้นะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะหรือว่าพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่ากำลัง มองหารถใช้งานนะฮะราคาไม่ถึง สี่หมื่นแปดพัน นะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับนี่ฮะ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะมีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็ สตาร์ทเท้านะครับ ในส่วนของราคาค่าตัวนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กตัวท็อปตัวนี้นะฮะอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นี่เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดนะฮะเดือนสิงหานะฮะ ในส่วนของโปรโมชั่นเงินดาวน์นะครับ ตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นจ่ายรับรถอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดก็ส่งอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้คือจ่ายรับรถอยู่ หนึ่งร้อย นะฮะค่างวดก็ สองพันหนึ่งร้อย บาท สามสิบหก งวดนะครับ สำหรับเงินดาวน์นะฮะก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะฮะดาวมากก็ส่งน้อยนะครับ ดาวน้อยก็ส่งมากนะครับ ดาว หนึ่งหมื่น สองหมื่น ก็ได้นะฮะค่างวดก็ลดลงนะครับ แต่ถ้าอยากดาวหนึ่งร้อย บาทก็ได้นะฮะส่งงวดเดือนละ สองพันหนึ่งร้อย บาท สามสิบหก งวด ส่ง สาม ปีนะฮะหรือว่าจะเลือกส่ง สี่ ปีก็ได้นะครับ สี่ ปีก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ หรือจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ เงินสดก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ สี่ สีนะฮะ แล้วก็มีให้เลือกอยู่ สี่ รุ่นนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นนะฮะ ก็จะเป็นตัวดัมเบรกหน้าหลังตัวสตาร์ทเท้านะฮะ ตัวนั้นราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนตัวท็อปตัวนี้ก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นี้ก็ถือว่า ประหยัดสุดแล้วนะฮะในตัว Honda Wave นะฮะก็จะเป็น เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะ เติม หนึ่งจุดสาม นี่ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เอารถไปขี่ได้เลยนะฮะ ถังน้ำมันนี่สามารถจุน้ำมันได้ถึง ห้า ลิตรนะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ นี่ฮะสวยนะฮะสำหรับ เวฟร้อยสิบตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อป สีขาวนะฮะตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีขาวแดงนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีเดียวนะฮะที่เป็นเบาะแดงนะครับนอกนั้นก็เป็นเบาะดำหมดเลยนะฮะแต่ว่าสีขาวแดงนี้จะเป็นเบาะสีแดงนะครับเนี่ย สำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีสไตล์นี้นะฮะผมว่าสีนี้ก็สวยนะฮะสีขาวตัดด้วยเบาะแดงนี่สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างหน้านะฮะ ตัวนี้ไฟหน้านี่ แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ถ้าใส่ตะกร้าใส่กันลายไปนี่สวยเลยนะครับตะกร้าหน้าก็ของแท้ใบละสองร้อยหกบาทนะครับส่วน กันลายหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะ นี่ฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะฮะตัวนี้จะเป็นลายยางของดูโร่นะฮะนี่ฮะลายยางสวยนะครับ นี่ฮะ ยางก็เป็นของดูโร่ขนาดยางก็ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะฮะสำหรับล้อหน้านะฮะส่วนล้อหลังก็ แปดสิบทับเก้าสิบ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซีหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะฮะ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะครับช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปี สามหมื่น กิโลเมตรระบบหัวฉีดรับประกันให้ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะแบตเตอรี่ก็รับประกันให้หกเดือนนะฮะหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อฝาครอบท่อนี่เป็นแบบชุบโครเมียมนะสวยมากนะครับ ตัวนี้ข้างหน้าดิสข้างหลังก็จะเป็นดำนะครับนี่ฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ แอดไลน์เข้ามานะหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับที่ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้านะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะเงินผ่อนก็จ่ายรับรถอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเครดิตดีก็จ่ายหนึ่งร้อยบาทออกรถได้เลยนะครับ เงินดาวดาวมากส่งน้อยนะครับดาวน้อยก็จะส่งมากนะครับ อันนี้ก็คือราคาประจำเดือนสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสอบถามราคาก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ